ถ้าวันนี้คุณอยากจะทำออนไลน์ให้ดังปังและสร้างเงินได้ วันนี้ครูมีเคล็ดลับมาให้ นั่นคือหัวข้อคุณมันต้องปัง หัวข้อคุณมันต้องหยุดนิ้วมือคน ถ้าวันนี้หัวข้อของคุณมันไม่หยุดนิ้วมือคน มันจะทำให้คุณไม่ปังและขายสินค้าไม่ได้ เพราะคนจะไม่รู้จักคุณและไม่รู้ว่าคุณทำอะไร คุณเชี่ยวชาญเรื่องอะไร หรือคุณขายสินค้าอะไร คุณต้องเก่งในการเขียนหัวข้อ เพราะหัวข้อมันจะบังคับวิธีคิดของคุณ บังคับการพูดของคุณ บังคับฐานลูกค้าของคุณ ถ้าวันนี้คุณเขียนหัวข้อไม่เก่ง คุณไม่มีทางปัง ต่อให้คุณลงมือจัดฉากแทบตาย แต่งตัวแทบตาย พูดแทบตาย หัวข้อคุณไม่ปัง มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย การเขียนหัวข้อมันเป็นการฝึกการสื่อสารการคุยของคุณกับคนกับลูกค้าของคุณ เมื่อคุณสื่อสารทำให้ลูกค้าของคุณให้คนที่มาติดตามคุณ เขารู้ว่าเขาจะได้ผลลัพธ์อะไร มันจะทำให้คุณสร้างรายได้ได้ ถ้าคุณเขียนหัวข้อไม่เป็น คุณเป็นคนขายไม่เก่ง เพราะลูกค้าจะไม่รู้ว่าเขาจะได้ผลลัพธ์อะไรจากคุณ จากการมาดูคุณ มันจึงทำให้คุณขายไม่ได้ คุณจึงต้องโฟกัสที่การเขียนหัวข้อให้เก่ง ฝึกทำคอนเทนต์ให้เก่ง ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่เริ่มต้นทำออนไลน์ แล้วยังเขียนหัวข้อไม่เก่งทำคอนเทนต์ไม่เก่ง ให้คุณใช้วิธีการ Copy ไปเลย เพราะทุกคนก่อนที่จะเก่ง เขาก็เริ่มจากการ Copy แล้วมาทำในสไตล์ของตัวเอง เมื่อคุณทำบ่อยๆ เดี๋ยวคุณก็จะกลายเป็นคนที่เขียนหัวข้อเก่ง ทำคอนเทนต์เก่ง และสร้างเงินให้กับคุณได้ ถ้าคุณอยากจะรวยจากการทำออนไลน์ วันนี้คุณต้องเป็นคนที่เก่งในการเขียนหัวข้อ เก่งในการทำคอนเทนต์ ชอบคลิปนี้ชอบความรู้ดีๆแบบนี้กด follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆที่ครูไก่โต้งออกมาให้